สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าวิน ครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเข้าวินใน episode ที่ 55 นะครับ ก็ episode นี้ก็น่าจะเป็น episode หนึ่งที่เป็น episode ที่ผมพูดคนเดียวนะครับ หลังๆจะค่อนข้างจะมีแขกรับเชิญกับไม่คุยกันเองในแอดมินในเพจก็จะเป็นแขกรับเชิญเพราะฉะนั้น คอนเทนต์นี้อัดไว้ค่อนข้าง นานนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้เริ่มกินบุญเก่านะครับ เริ่มเก็บเอาคอนเทนต์ที่เก็บไว้อัดเก็บไว้ตั้งแต่จริงๆเก็บไว้ตั้งแต่ ยังเป็นครูเท่งไตรต๊อกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะ ค่อนข้างพูดกว้างๆในเรื่องของการ quantify load นะครับ ซึ่งก็ ลงรายละเอียดพอสมควรนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็เชิญพบกับ episode ที่ 55 ได้เลยครับ ครับวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการ quantify load นะครับหรือว่าการทำ load ให้เป็นตัวเลขอะเอาง่ายๆนะครับเพราะว่าลองนึกนะครับว่าวิ่ง 10K ทุกวันเนี่ย stress ที่เกิดขึ้นกับร่างกายเนี่ยเท่ากันไหม เราไม่นับ residual fatigue นะครับหรือว่าความล้าที่สะสมที่เกิดขึ้นนะครับเรานับแค่ stressor หรือ stress ที่เกิดขึ้นจากการวิ่ง 10K ทุกวันแต่ละวันเท่ากันไหม โอเคช่วยอีกนิดนึง วันจันทร์วิ่ง pace 6 10K วันอังคารวิ่ง pace 70K 10K เท่ากัน อันไหน เป็น stress กับร่างกายหรือว่าเพิ่มความเค้นความเครียดกับร่างกายมากกว่ากัน นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะตอบว่า วิ่ง pace 6 10K นะครับซึ่งนี่แหละคือการ quantify load นะครับทำ load ให้เห็นว่าโอเค มันแตกต่างกันนะต่อให้ ระยะทางเท่ากันนะครับซึ่ง การทำ quantify load เนี่ยในทุกๆวงการเขาในสปอร์ตอื่นๆค่อนข้างจะมีอย่างอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วพวกเราก็มีนะครับใน endurance sport อย่างยกตัวอย่างเช่นยกน้ำหนักเนี่ยก็จะมี RM นะครับ percentage ของ RM ยกกี่ครั้ง ยกเท่านี้ต้องยกได้กี่ครั้งนะครับ อย่างถ้า ยก RM สูงๆก็ไม่เกิน 3 ครั้งถึง 6 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับ หรือถ้า 60% RM ก็ยก 15ถึง20 เนี่ยครับเขามี guideline ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่า ของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ อีก step หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการ quantify load ถามว่าสำคัญไหม สำคัญนะครับ เพราะว่า ทำไมถึงจะต้อง quantify load อย่างที่เห็นเลยครับ 10K ทุกวัน stress ต่อร่างกาย ไม่เท่ากันละนะครับ อย่างแรกก็คือ รู้ว่าต้องพักเท่าไหร่นะครับ ในการซ้อมนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราแบ่งเป็นโซนนะครับ สมมติเราแบ่งเป็นโซนขึ้นมา โซน ใช้ pace zone นะครับ สมมติว่าเราซ้อมด้วย pace ก็คือ 100% เท่าไหร่แล้วก็คูณ pace 6เนี่ยคือโซน 3 ของเรา นะครับ pace 7เนี่ยคือโซน 2 ของเราสมมตินะครับ สมมติแบ่ง 5 โซนง่ายๆ อันนี้เป็นตัวเลขสมมติทั้งนั้นนะครับ วิ่ง pace 60K ก็เท่ากับว่าเราเอา3คูณ 10K ก็เท่ากับเลข 30 นะครับ pace 7 10K ก็เท่ากับ pace โซน2คูณ 10 นะครับ ก็เท่ากับ 20 เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเราสามารถที่จะ รู้ได้ว่าเราสังเกตตัวเราเองได้ว่า โอเค ถ้าวันนี้ฉันวิ่ง 30 วันนี้มันหนักนะเนี่ยนะครับ วันนี้เราวิ่ง 20 หรือว่าวิ่งแค่15 นะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อวาน ระยะทางเท่ากันก็จริง แต่ว่าความหนักมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นวันที่เราวิ่ง 30 เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องพักมากกว่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งในการทำ load นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราต้องพักมากขึ้น แม้ว่าจะวิ่งระยะทางเท่ากันก็ตามนะครับ อย่างที่สองทำไมถึงต้อง quantify load เราจะได้ track ได้นะครับนักกีฬาผมที่ train ที่นี่เนี่ย มีอยู่ท่านหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ top ของ age group นะครับ แกมี training log ของเขาตั้งแต่อายุ 11 นะครับ ซึ่งก็คือตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย จนถึงปัจจุบันนะครับเขาเขียนใส่กระดาษแล้วก็เป็นปึกเลยนะครับ เอามาให้อ่าน ปัจจุบันก็คือก็ยังเขียนยังพิมพ์หาผมอยู่นะ ก็คือมันใช้ซอฟต์แวร์นะ ของผมก็ จะต้องพิมพ์ journal แล้วก็พิมพ์อะไรก็ตาม เขาก็จะเขียนแยกของเขา เขาบอกว่าเขาชอบแบบนั้น เพราะว่าเขาจำได้ง่ายกว่า แล้วเขาค่อนข้างที่จะ track ตัวเองได้ว่าวันนี้รู้สึกยังไง แล้วเขาก็จะพอที่จะเทียบกับ workout เดิม ในปีที่แล้วได้เพราะเขาเขียนและจำได้ คือการทำ tracking แบบนี้เนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ซอฟต์แวร์ ขั้นสูงนะครับ คือผมจะบอกไว้ก่อนว่าการ quantify load มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ Today's Plan Training Peak Golden Cheetah Xert Funnel Search WKO4 WKO5 มันไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งแค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับสำหรับใครสักคนที่ต้องการแค่เห็นว่าเราซ้อมหนักแค่ไหน แล้วเราจำเป็นที่จะต้อง พักแค่ไหนเนี่ย กระดาษปากกา Excel นะครับ มีนาฬิกาจบละ นะครับ หรือจริงๆแล้วเรา ถ้าสมมติว่าซ้อมใน track นี้ยิ่งง่ายเลยนะครับ ว่าโอเค เราซ้อมวิ่ง pace เท่านี้เวลาเท่านี้จดจดจดแล้วก็เอามาคำนวณเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่ง อย่างที่ผมบอกครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 3 ที่พูดก็คือ ไม่ซีเรียสว่าคุณจะ แบ่งโซนยังไงนะครับ แต่จะต้องแบ่งโซนและยึดโซนนั้น อันนี้โค้ชมาร์คโซติโนนะครับของ MPI Coaching เนี่ยตอนที่มาสอนผมใน USAT level 2 Endurance เนี่ย แกมักจะบอกชัดเจนว่าโซนแล้วก็ test ยังไงก็ได้ แต่ขอยึดหลักนั้นนะครับ เหมือนกันนะผมมักจะบอกว่าคุณจะชั่งน้ำหนักยังไงก็ได้ ทุกวันแต่ขอให้ยึดน้ำหนักเดิม เครื่องชั่งน้ำหนักเดิมนะครับ เราดูเทรนด์การเปลี่ยนแปลง power meter ก็เช่นกัน หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ให้ test จากที่เรายึด แล้วถ้าเราเอาตัวเลขนั้นมายำยังไง ก็ใช้สูตรในการยำแบบนั้น เพื่อที่ว่าจะได้ดูทิศทางการพัฒนาได้นะเพราะฉะนั้นการ quantify load ก็ ตัวเลขง่ายๆ มันก็คูณได้นะครับ ได้ยกตัวอย่างไปแล้วว่าการ quantify load เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ volume คูณ intensity นะครับ volume ของเราเมื่อกี้คือ 10K intensity ของเราก็คือ pace ที่วิ่งไป นะครับ เราเอามาคูณกัน อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่า คนที่คิดนะครับ คนแรก ๆ ของโลกตั้งแต่ปี 9 1970 เนี่ยก็คือ บานิสเตอร์นะครับ บานิสเตอร์แก ใช้สิ่งที่เรียกว่า TRIMP นะครับ TRIMP หรือว่า Training Impulse เนี่ยก็คือการแต่ของเขาจะใช้เป็น heart rate zone นะครับ ซึ่งเพราะตอนนั้น heart rate เนี่ยเป็น วิวัฒนาการใหม่นะตอนนั้นนะครับ ก็เลยเอาใช้ heart rate เป็นตัว แบ่งแล้วก็คำนวณ training intensity นะครับ ซึ่ง มันมีวิธีการที่จะแบ่งโซนเขาใช้วิธีง่ายๆ จริงๆแล้วสูตรมันก็ค่อนข้างที่จะ มีเพิ่มอยู่ตัว 2 ตัวแต่ว่ายกตัวอย่างง่ายๆ ก็เขาก็จะเอาประมาณสมมติว่าแบ่งโซน heart rate เป็น 5 โซนอย่างเงี้ยครับเขาก็เอา ตัวเลขเวลาทั้งหมดไปคูณกับโซนนั้น ก็คล้ายๆของเราที่ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนผมพยายามทำให้ simple ที่สุดนะครับ เฮ้ยทำไมไม่ตรงกับที่ไปอ่านใน literature มา ผมย่อลงมาให้เห็นว่า โอเค การทำ quantify load ง่ายๆ มันทำยังไงนะครับเผื่อ ผู้ที่ใช้ซอฟต์แวร์สูงๆ จะเห็น สูตรการทำ TSS หรือว่าสูตรการทำ RTSS แล้วบอกว่าทำไมผมไม่ไปจุดนั้น จุดมุ่งหมายของ episode นี้ก็คือต้องการให้เข้าใจว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบการวิ่งในแต่ละครั้ง จะต้อง set standard ขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะได้ทราบได้ แล้วก็ผมพยายามทำให้มัน simple ที่สุด สมมติว่าโซน heart rate 5 โซนอย่างเงี้ยครับ ก็คูณเวลาเข้าไปแล้วก็บวก อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เราจะรู้ว่า เฮ้ยโอเค วันนี้เราวิ่งหนักแค่ไหนนะครับ แล้วเราจำเป็นต้องพักแค่ไหน จริง ๆ แล้วปัจจุบันมันมี เทคโนโลยีที่ช่วยได้มากก็คือ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ผม ช้ำใจทุกครั้งที่ผมเห็นเพราะทุกครั้งที่ผมใส่นาฬิกาวิ่งแล้ว มันก็จะบอกว่าพัก3ปีนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นก็พัก2-3วัน ซึ่งก็คือการ ของ Garmin ใช่ไหมครับ ที่จะบอกว่าเราพักเท่าไหร่นะครับ recommended rest นะครับ เท่าไหร่หลังจากแต่ละ workout นะครับ ซึ่งณจุดนั้นมันก็ถามว่าช่วยได้ไหม ช่วยได้ นะครับ ช่วยได้ถ้าเอา daily activity เข้าไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างยังไงนะครับ สมมติว่าเราค่อนข้างเป็นงานที่ active นะครับ ไปนู่นไปนี่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็พื้นฐานความฟิตที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างฟิต ในแง่ของทั้งชีวิตประจำวันแล้วก็ซ้อมเนี่ย บางครั้งการ ถ้านาฬิกาอาจจะไม่ได้ account ใน activity ประจำวันที่เราทำนะครับ อย่างเช่น สมมติว่า จะบอกว่าแบกข้าวสารก็จะหนักไปนะครับ สมมติว่างานเราค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ active แล้วกันนะครับ พอเราไปซ้อมเนี่ย นาฬิกาอาจจะให้เราพักมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเอา daily activity และสิ่งที่เรามันเกิดขึ้นเนี่ยเอามารวมมันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราหยุดซ้อมไปนานๆสัก3-4วันแล้วมาซ้อมเนี่ยนาฬิกาค่อนข้างจะเตือนให้พักนานกว่าปกติ ซึ่ง มันก็เป็น safe zone ของเรา แต่ว่าความจริงแล้ว3วันที่ผ่านมาเราอาจจะไปเดินเขาเดินป่าที่ค่อนข้างเป็น activity ที่ ให้ stress กับร่างกายอยู่แล้วก็ได้ เพราะฉะนั้น เทคโนโลยีใช้ได้แต่ต้องดู off record ที่นาฬิกาไม่ได้คิดไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง เมื่อพูดถึงนาฬิกานะครับ มันก็มีเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เขาคำนวณออกมา quantify load ออกมา ที่เขาจะเรียกว่าเป็น TSS score นะครับ ก็คือไอ้จุดนี้แหละ นะครับ ง่ายๆ แต่ว่าพอพูดถึงคำว่า TSS เนี่ย มันก็จะค่อนข้างเป็นอะไรที่มีสูตรคำนวณค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ ซึ่ง ไอตัว TSS เนี่ย เมื่อคำนวณออกมาแล้วมันก็สามารถที่จะบอกวันพักได้ คร่าวๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าการซ้อม TSS แต่อันนี้จะต้องมาจากสูตรของเขานะครับไอ้ที่ผมพูดไปจะต้องเป็นการเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าถ้าสมมติเราทำแล้วเราสามารถเป็นยังไงได้นะครับ TSS 150 เนี่ย general rule นะครับ ก็คือ กฎ คร่าวๆทั่วๆไปก็ ควรพักประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ 150ถึง300 ประมาณ 48 ชั่วโมง 300ถึง450 ก็มากกว่า 48 ชั่วโมง แล้วถ้ามากกว่า 450 เนี่ยก็ต้องหลายๆวัน ซึ่งตรงนี้มันทำให้เรารู้ได้ว่าโอเค การซ้อมของเรามันหนักแค่ไหน แล้วจำเป็นที่จะต้อง spacing ใช้คำว่า spacing นะครับ ก็คือวางวันซ้อมเนี่ยห่างกันแค่ไหน เพื่อที่ทำให้ร่างกายเราไม่พังนะครับ แต่ณจุดนี้ถามว่า TSS พวกนี้เกิดขึ้นจากการคำนวณของซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับถ้าวิ่งก็ใช้ Stryd ก็จะมี Stryd TSS นะครับ ถ้าพอใช้ Power Meter เนี่ยจริงๆควรจะต้องมีซอฟต์แวร์ที่คำนวณ TSS เก็บไว้ เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าได้ประโยชน์สูงสุดจากการใช้ Power Meter ของจักรยานนะครับ จริงๆแล้วทุกกีฬามันมีวิธีการคำนวณอยู่นะครับ ถ้าใช้ซอฟต์แวร์สูงๆซอฟต์แวร์ไม่ต้องสูงซอฟต์แวร์ทั่วๆไปในการ track การซ้อมอย่างเช่น analyze การซ้อมนะครับ โทษทีไม่ใช่ track การซ้อม analyze การซ้อมอย่างเช่น Training Peaks Today's Plan Next Search Final Search จะมี TSS score ที่ทำการซ้อมมาเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่ง เพื่อทำให้เรารู้ว่าการซ้อมวันนี้หนักแค่ไหนนะครับ ซึ่ง ในอัลกอริทึมสูงๆ ก็จะเอา NGP ก็คือเอาเนินออกไปเอา intensity factor มาคูณ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ผมคงไม่ไปถึงขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกว่า จุดมุ่งหมายของ episode นี้คือให้รู้ว่าเราควรจะต้องทำยังไง แล้วก็ทำออกมาเป็นสิ่งที่เรา track ของเราเองนะครับ เป็นอีกหนึ่ง step ที่เราจะดูเรื่องการวางแผนการซ้อมให้กับตัวเองนะครับ หนึ่งในวิธีที่โจฟริเอลเขา เขียนออกมานะครับ ก็จะมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า RPE นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นาฬิกานะครับ อย่างเช่น สมมติว่า RPE 1นะครับ ก็จะประมาณ 20 นะครับ RPE 10 ก็ประมาณ 140 ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราวิ่งชั่วโมงหนึ่ง RPE 10 ก็คือใส่หมดตั้งแต่นาทีแรกยันนาที 60 เนี่ย RPE ก็จะมา 140 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาพักก็ประมาณ 24 ถึง ประมาณ 24 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าวิ่งมากกว่านั้นนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาพักมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็เป็น หนึ่งในอีกหนึ่งตัวอย่างที่ใช้ได้นะครับ point ของผมที่ผมพยายามจะสื่อคืออะไรก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรามี ได้ใช้พวกแพลตฟอร์มต่างๆ ก็พยายามสังเกตตัวเลขตัวนี้นะครับ หลายๆคน ใช้แพลตฟอร์มสูงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูว่า เฮ้ยโอเค training set score ตัวเนี้ยมันเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆ training set score ถ้าไปในระดับขั้นสูง มันก็จะมีเรื่องของ PMC chart นะครับก็คือการดูว่าร่างกายเราพร้อมที่จะแข่งแค่ไหนหรือว่าจำเป็นต้องพักแค่ไหนนะครับนั่นซึ่งมีตัวเลขต่างๆซึ่งก็มันเราจะไม่ลงใน episode นี้นะครับแต่ถ้าเป็นนักกีฬาทั่วๆไปเนี่ย ควรจะต้องเซตสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนก็คือก่อนที่เราจะสามารถเซตตัวเลขนี้ได้มันต้องมี ที่พูดไป episode ก่อนๆคือต้องมีการ testing ก่อนพอ testing เสร็จปุ๊บมันเอามาทำเป็นโซนได้ ซึ่งวิธีการอย่างที่บอกครับหลักการง่ายๆโซน1 2 3 4 5 6 7เราสามารถใช้เวลา time in zone ตัวนั้นน่ะ สามารถเอามาคูณได้แล้วก็เป็นตัวเลขที่เป็นของเราเองนะครับสมมุติว่าเราสังเกตได้นะครับ มันจะต้องมีช่วงที่เราเก็บข้อมูลก่อนแหละนะครับประมาณ1เดือนถึง2เดือนที่จะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อตัวเลขตัวนี้เราวันถัดมาเราล้าแค่ไหนนะครับแต่ว่าก่อนออกก็ต้องมีเซตนะสมมติว่า วันนี้เราจะออกไปวิ่ง420เซตสมมตินะครับที่เพสความเหนื่อยประมาณนี้นะครับแล้วก็ ออกมาดูเราทำได้ไหมนะครับแล้วก็ถ้าอาทิตย์หน้าเราทำเหมือนเดิม ตัวเลขก่อนที่เราจะไปซ้อมเนี่ย ไอตัวเลขที่คูณออกมาเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่มันก็สามารถบอกได้ว่าเราพักพอไหมนะครับ เพราะว่าการซ้อมมันไม่ได้หมายความว่าซ้อมได้มากแค่ไหนนะครับ แต่เราซ้อมได้เพื่อให้เรา recovery ได้แค่ไหน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การซ้อมคือการกินอาหาร analogy นี้ถ้าอ่านในเพจก็จะเจอนะครับก็คือซ้อมไม่ได้ซ้อมว่าเรากินได้เยอะแค่ไหนแต่ซ้อมก็คือซ้อมมากินแล้วเราย่อยได้แค่ไหน นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรา quantify load เนี่ยก็แสดงให้เรารู้ว่าเราต้องใช้เวลาเท่านี้เพื่อให้เราย่อยการซ้อมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่า จะไม่เยอะเกินไปนะครับสำหรับ การซ้อมต่างๆหรือว่า ตัวเลขต่างๆที่โยนไปใน episode นี้นะครับ แต่ถ้าใครต้องการที่จะรู้อะไรลึกก็ยิงคำถามเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะพยายามตอบนะครับ ก็หวังว่า Quantify Load จะทำให้การวางแผนการซ้อมของนักกีฬา ของผู้ฟังนะครับได้ มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ครับก็หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจนะครับในการ ทำตัวเลขนะครับให้เป็นสำหรับการซ้อมในแต่ละครั้งเพื่อเปรียบเทียบหรือว่าเพื่อดูว่าร่างกายเราเป็นยังไงในการตอบสนองกับโหลดในแต่ละครั้งนะครับถ้า ต้องการลงลึกเพิ่มเติมนะครับก็ คาดว่าคงจะมีคลาสที่เกี่ยวกับพวกนี้ในเร็วนี้นะครับ ก็ส่วนถ้าอยากรู้เรื่องอื่นถ้ารู้สึกว่ามีคำถามอะไรเพราะว่า ภายในช่วงเวลา 15-20 นาที ผมเชื่อว่าคงอธิบายได้ ไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่นัก แต่จุดประสงค์ก็คืออยากให้เห็น ว่า มันมีวิธีการนะครับที่จะเปรียบเทียบนะครับ สิ่งที่เราซ้อมมาในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละช่วงของการซ้อมเพื่อให้เห็นว่า สิ่งที่เราใส่ไปแล้วเราได้ผลอะไรกลับมานะครับ ถ้าต้องการอะไรลงลึกก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับก็เหมือน ถ้า ติดตามรายการมาก็จะทราบว่าเรามี Q&A ด้วยนะครับแต่ถ้าคำถามมันจำเป็นที่จะต้อง ลงลึกนะครับก็อาจจะทำแยกเป็นอีก episode หนึ่งออกมานะครับซึ่งสามารถถามได้ทั้งในหลังไมค์ของ Facebook นะครับเพจทั้ง2เพจไม่ว่าจะเป็น ลูกขนุน Running by ครูเท่งหรือว่า Learn and Run นะครับ สามารถที่จะส่ง อีเมลมาได้นะครับที่ podcast@lkrbkt.com นะครับก็เราทั้ง3คนนะครับจะตอบ ทันทีแล้วก็จะเอาคำถามขึ้นไปตอบออกอากาศในทุกๆวันเสาร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงจุดนี้เรารู้สึกว่ารายการเรามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์หรือว่า subscribe ในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ใน Facebook กด first notification ใน Facebook นะครับ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับใน YouTube ถ้าฟังอยู่ก็กดเป็น follower ใน Spotify ถ้าเป็น Apple Podcast ก็รบกวนเข้าไปรีวิวนะครับแล้วก็เขียนอะไรนิดหน่อยก็ดีนะครับติทั้งชมเรารับฟังทุกอย่างนะครับ ถ้าใครทำแล้วก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเป็นกำลังใจชั้นดีให้พวกเรา แต่ถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะครับไม่เป็นไรครับขอบคุณที่ ฟังมาจนถึงจุดนี้เรายังมีคอนเทนต์ดีๆอีก50กว่า episode มีบทความที่น่าสนใจอีกเยอะในเพจลองแวะเข้าไปดูครับ หวังว่าด้วยคอนเทนต์สาระต่างๆอาจจะทำให้ท่านเปลี่ยนใจ แต่ก็ถ้ายังกลับมาในวันอังคารและวันเสาร์นะครับเรามีคอนเทนต์ดีๆจากchannel นี้จากรายการนี้จากโชว์นี้ให้ท่านอยู่นะครับแล้วหวังว่าวันหนึ่งจะเปลี่ยนใจท่านนะครับ ก็เช่นเคยนะครับถ้าใครมีคำถามในกีฬาถามมาแล้วเราจะแคะแงะแล้วแกะมันออกมา เราพบกันใหม่กับรายการเข้าวินใน episode หน้า สวัสดีครับ